ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งนะครับกับผม เรากำลังอยู่ในหัวข้อที่ตื่นเต้นมากก็คืออะไรครับโลกนี้กำลังเดินทางมาถึงจุดจบของมันใกล้อวสานแล้วจริงหรือ ก่อนโลกนี้จะแตกเพซิตตัดชัดเจนครับจะมีเหตุการณ์สิบอย่างเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในยุคเดียวกันคราวเดียวกันไม่ใช่ค่อยๆเกิดทีละอย่างแต่จะเกิดในยุคเดียวกันคราวเดียวกันเลยพี่น้องครับเราพูดมาเจ็ดอย่างแล้ววันนี้เราจะเข้าสู่คำทำนายประการที่แปดครับ นั่นก็คือ ความเจริญของโลกนี้ จะเจริญถึงขั้นสุดขีด พี่น้องครับหัวข้อนี้คำทำนายนี้ ไม่ต้องอธิบายแบบ ละเอียดมากพี่น้องก็แจ้งอยู่กับ ใจอยู่แล้วครับ ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่ความเจริญของมนุษย์จะเจริญมากเท่ากับอะไรครับยุคนี้ ในพระธรรมดาเนียลนะครับบทที่สิบสองข้อสี่บอกว่าก่อนโลกจะแตก ความรู้ของมนุษย์จะทวีขึ้นและมนุษย์จะวิ่งไปวิ่งมา ความหมายคืออะไรครับหมายถึงว่าก่อนโลกจะแตกนั้น การเดินทางของทุกคนในโลกนี้จะทำไมครับสะดวกสบายวิ่งไปวิ่งมาจุดไหนของโลกก็ได้ ผมถามท่านผู้ชมเลยครับยุคไหนสมัยใดครับที่การเดินทางมากเท่ากับยุคนี้ ยุคไหนสมัยไหนครับที่การเดินทาง สบายหรือว่ารวดเร็วเท่ากับยุคนี้ยุคนี้ใช่ไหมครับ ประมาณหกสิบปีที่แล้วเมืองไทยยังเดินทางลำบากอยู่เลยครับเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับแป๊บเดียวคนไทยอ่ะ ใช้เทียนใช้คบใต้ใช้ตะเกียงเจ้าพายุ กี่ปีมาแล้วครับกี่ร้อยปีมาแล้วเพิ่งมาใช้ไฟยุคไหน ตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับเมืองไทยมีแค่โทรทัศน์ขาวดำเดี๋ยวนี้เป็นไงครับโอ้โหทะลุสามมิติสี่มิติได้ไปหมดเลยยุคไหนครับที่ความรู้เร็วที่สุดเท่ากับยุคนี้ ตอนที่ผมประมาณอายุยี่สิบกว่ามีม้วนวิดีโอ เดี๋ยวนี้ม้วนวิดีโอใครเล่นเหรอครับกลายเป็น ดี วี ดี เป็นดิจิทัลเต็มไปหมดเลยพี่น้องครับยุคไหนสมัยไหนเจริญเท่ากับยุคนี้ ผมอยู่ขอนแก่นนะครับอย่าดูถูกคนอีสานนะครับ ไปอีสานผมจะพาท่านไปดูคุณยายคนหนึ่งอยู่แถวหมู่บ้านหินเหิบเนี่ยหนูหินบ้านหินเหิบเนี่ยไปดูเลยครับคุณยายคนนี้ไม่ธรรมดาเจ็ดสิบกว่าออกแอโรบิก dance แอโรบิก dance ขอโทษนะครับใส่ไนกี้ของปลอมผ้าถุงครึ่งแข้งเข็มขัดดากใส่เสื้อกระเช้าโอ้โหแล้วพี่น้องครับที่ประทับใจคืออะไรครับนี่ แกมีมือถือรุ่นปาดด้วยปาดพับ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 ไอ้ผมยังรุ่นกดอยู่เลย แล้วเสียงเรียกเข้าขอโทษนะครับเป็นปอยไฟมาลายพร จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนพี่น้องเห็นไหม คุณยายนะเจริญไม่เจริญครับไม่มียุคไหนสมัยไหนที่จะเจริญเท่ากับยุคนี้แต่พี่น้องครับ ความเจริญอย่างนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรครับ สู่วันสิ้นโลก เพราะในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสาม ข้อ สิบหกถึงสิบแปด บอกว่า ก่อนวันสิ้นโลกความรู้มนุษย์จะเจริญสุขีดด้านเทคโนโลยี พี่น้องครับอันเนี้ยทำให้นักวิชาการหลายคนขนแขน stand up อีกแล้วครับ เพราะในวิวรณ์บทที่ สิบสาม ข้อ สิบหกถึงสิบแปด พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าก่อนโลกจะแตก จะมีคนคนหนึ่งปรากฏขึ้น คนคนนี้จะเกลียดพระเยซูคริสต์เกลียดคริสเตียน แล้วมันจะสามารถบังคับ คนทั้งปวงในโลก ให้รับเครื่องหมายที่มือขวาหรือที่หน้าผาก เครื่องหมายของมัน คือหกหกหก มันใช้อะไรบังคับครับถ้าพี่น้องดูวิวรณ์บทที่ สิบสาม ข้อ สิบหกถึงสิบแปด มันใช้ระบบเศรษฐกิจครับในการบังคับ ถ้าไม่รับเครื่องหมายนี้คุณจะทำไม ค้าขายไม่ได้เลยพี่น้องครับตอนนี้ก็ต้องรู้ว่าเครื่องหมายหกหกมันคืออะไรนะ ในรายการนี้นะครับเนื่องจากเวลามีจำกัดผมคงทำไมครับอธิบายไม่ได้แต่พี่น้องมีอินเทอร์เน็ตโอ้ยสบายครับเข้าไปดูเลยครับพี่น้องครับ ถ้าท่านดูสินค้าที่จำหน่ายวางจำหน่ายจำหน่ายทั่วโลกท่านจะเห็นอันนึงก็เรียกว่าบาร์โค้ดบาร์โค้ด บาร์โค้ดเนี่ยคนที่ออกแบบนะครับ เขารู้ว่าพระคัมภีร์พูดถึงหกหก เขาจงใจครับ จดสิทธิบัตรหรือออกแบบบาร์โค้ดให้มีเลขหลักคือเลขหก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  หกหกหกดังนั้นถ้าพี่น้องดูสินค้าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยที่ท่านกินหรือสินค้าทุกอย่างมันจะมีคู่แรกคู่กลางคู่หลังมันจะเท่ากันไอ้คู่เนี่ยคือหกหกส่วนตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วแต่รหัสสินค้าแต่ตรงนี้เลขหลักคุณเปลี่ยนไม่ได้เขาจดสิทธิบัตรเลย พี่น้องครับตอนที่เขาคิดอย่างนี้ขึ้นมานะเขาคงคิดไม่ถึงนะวันหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะฝังอยู่ในอะไรครับร่างกายมนุษย์ มันคือหกหกหกพี่น้องครับตอนนี้ก็ต้องตั้งคำถามแล้ว ใครจะมาบังคับเราได้ให้เรารับเครื่องหมายนี้ ผมบอกให้ท่านรู้นะครับ ลองไปดูในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเลยครับต่อไปทั้งโลกจะไม่ต้องใช้เงินนะครับ จะใช้เครื่องหมายนี้ คุณทำเงินมาเท่าไหร่คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณใส่ตัวเลขไว้ในธนาคารแล้วรับเครื่องหมายนี้ เวลาคุณไปทานข้าวนะครับเขาจะฝังรหัสไว้ที่มือขวาหรือหน้าผากเวลาไปทานข้าวผัดอย่างเงี้ยไม่ต้องจ่ายเงินแล้วครับ เขาจะฝังบาร์โค้ดไว้ในมือคุณนะรหัสไว้ในมือคุณพอทานข้าวเสร็จไปที่เคาน์เตอร์ครับเขาก็ทำไมครับเขาจะยิงแสงเห็นไหมเหมือนคุณไปห้างสรรพสินค้าเขายิงเสร็จมีใบบิลให้นี่เหมือนกันยุคสุดท้ายครับ พอคุณทานเสร็จคุณยื่นมือไปเขาจะหักบัญชีธนาคารของคุณพอปุ๊บเสร็จก็มีใบออกมาจากปากคนคิดอย่างนี้ชี้ให้คุณอ่าไม่รู้นะครับผมไม่ทราบแต่นี่ก็คืออะไรครับความเจริญสุดขีดพี่น้องครับ ยุคสุดท้าย ความเจริญมนุษย์จะเจริญสุดขีดนี่เป็นเรื่องจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยพี่น้องครับวันหนึ่งมนุษย์ทุกคนจะต้องถูกบังคับให้รับเครื่องหมายนี้ ถ้าคนไหนไม่รับเครื่องหมายนี้จะไม่สามารถทำการซื้อขายได้เลยพี่น้องครับแล้วมันใช่อะไรนะครับบังคับพวกเรา ระบบเศรษฐกิจโลกไงครับเพราะทุกคนทั่วโลกจะต้องถูกบังคับให้ใช้เงินสกุลเดียวกันคือรับเครื่องหมายนี้เป็นคอมพิวเตอร์หมดเลยพี่น้องครับแล้วใครสามารถบังคับได้องค์การสหประชาชาติไงครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็น เวลานี้นะครับ สถานการณ์ของโลกสองอย่างนี้กำลังบีบให้องค์การสหประชาชาติ อยากจะบีบให้คนทำไมครับรับเครื่องหมายนี้หนึ่ง สถานการณ์ของโลกที่วุ่นวาย มีการก่อการร้ายเต็มไปหมดเลยพี่น้องครับดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนรับเครื่องหมายเนี่ยมันจะปลอดภัยจะปลอดภัยเพราะอะไรครับเพราะมันจะส่งสัญญาณลิงก์ไปที่ดาวเทียมได้ดังนั้นใครเป็นใครนะรู้หมดเลยเขาจะรู้รหัสหมดเลยดังนั้นเนี่ยมันกำลังทำไมครับเดินมาทางจุดนี้แหละเพื่อบังคับให้คนทุกคนทำไมครับต้องรับเครื่องหมายนี้อย่างที่สองครับ พี่น้องครับ ระบบเศรษฐกิจที่วุ่นวายไปหมดการฟอกเงินยาเสพติดนี่แหละมันบังคับให้องค์การสหประชาชาติต้องทำไมครับ ต้องทำให้เกิดการฝังชิปตัวนี้หรือฝังรหัสบาร์โค้ดตัวนี้ไว้ในร่างกายคนนี่คือคำทำนายประการที่แปดครับซึ่งเราเถียงไม่ได้เลยครับเป็นจริงแล้วครับพี่น้อง แต่ผมพูดไปก่อนนะพูดให้กับพี่น้องคริสเตียนนะครับ พูดไว้ก่อนนะครับสำหรับเราที่เป็นคริสเตียน ถ้าถึงเวลาที่เขาบังคับให้ทั้งโลกรับเครื่องหมายนี้เมื่อไหร่ อย่ารับเด็ดขาดนะครับอย่ารับ พระคัมภีร์บอกว่าอย่ารับเพราะเป็นเครื่องหมายของสัตว์ร้ายอย่ารับอดทนนะครับถ้าอย่างนี้มาเมื่อไหร่แสดงว่าโลกใกล้หรือไม่ครับ สุดท้ายแล้วครับพระเยซูใกล้มาแล้วอดทนนะครับอดทน พี่น้องครับอย่ารับเด็ดขาดแต่นี่คือคำทำนายประการที่แปดครับก่อนโลกจะแตกความรู้ความเจริญของมนุษย์จะทวีถึงขั้นสูงสุดเป็นจริงหรือยังครับเป็นจริงแล้วพี่น้องครับ แปดอย่างนั้นนะครับ เหลืออีกสองอย่างครบสิบอย่างเมื่อไหร่โลกแตกเมื่อนั้นครั้งหน้าเราจะไปดูอย่างที่เก้าที่สิบพร้อมกัน พี่น้องครับเมื่อเราเห็นว่า ข่าวสารทั้งโลกนี้จะเป็นใกล้เดินทางมาถึงแล้วเราจะตอบสองยังไงครับเราจะอยู่เฉยได้หรือครับสำหรับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนนะครับเปิดใจท่านออกครับต้อนรับความรอดในองค์พระคริสต์ครับเอาไว้พบกับผมครั้งหน้าชัวร์หรือมั่วนิ่มในหัวข้อโลกนี้ใกล้เดินทางมาถึงอวสานของมันแล้วหรือยัง ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับวันนี้นะครับเราพบกันครั้งหน้าดีไหมครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ